ก็อาศัยตามจริงเราก็เป็นเอ่อ neighborhood hotel นะครับ เป็นโรงแรมที่เราอยากที่จะดึงเอ่อ community กับ neighborhood เนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของในโรงแรมเรา เพราะว่าคำว่าอาศัยเนี่ยแน่นอนไม่ได้มีเป็นแค่หมายถึงว่าเป็นแค่ที่อยู่อาศัยอย่างเดียว แต่ว่าก็คือเป็นการพึ่งพาอาศัยด้วย community พวกนี้เป็นที่ที่มีเสน่ห์อะไรมากมายเลย แล้วผมก็เชื่อว่าโรงแรมเราก็สามารถเป็นแพลตฟอร์มของ hospitality ที่จะ provide ความแตกต่างตรงนี้ได้ แบรนด์ของเราก็จะเป็น limited service hotel นะครับดุสิตธานีเขาก็จะเป็น
ครับ
full service hotel อย่างเช่น สมมติแบบที่เช็คอินของเราอย่างเงี้ยฮะก็จะเป็นที่เช็คอินที่เป็นแบบเป็น self service ซะส่วนใหญ่
ครับ
นะครับผมร้านอาหารจะมีแค่อยู่ร้านเดียว ก็เหมือนกับแบบจะเป็นเหมือนกับเป็นที่ที่ทำ activity คือเราจะไม่มีล็อบบี้เราจะมีที่ที่เราเรียกว่า eat work play เราจะกลายเป็นเหมือนกับเป็น affordable lifestyle hotel Essentially เนี่ยเราคือ neighborhood hotel ถ้าสมมติดูในในในตัวฟีเจอร์ของโรงแรมเนี่ยเราจะเห็นเลยแบบเออเฮ้ยอยู่แถวเยาวราชอยู่นะมีความเป็นจีนเนี่ยแล้วก็มีความเป็นไทยอยู่น้อยๆเช่นเดียวกัน แต่ว่าเราต้องคงความใหม่เอาไว้ ห้องพักของเราเนี่ยคือแน่นอนเรานึกถึงเลยว่าคนที่เขาเวลาเขาจะมาซื้อห้องเนี่ยก็ต้องพูดว่าเขามาซื้อห้องมาเขาต้องการอะไรบ้าง sleep well shower well be well อันนี้ของเรานี่เป็นคอนเซ็ปต์ที่สำคัญมากเลยคือเวลาคนมาเนี่ยเขาเขามาซื้ออะไรเขามาซื้อประสบการณ์ อันนี้มันคือเป็นอะไรที่สำคัญมากที่สุดคือแน่นอนคือเขา buy into sleep มากกว่า
ในส่วนร้านอาหารนะครับแจมแจม Eatery and Bar มีจุดเด่นอะไรบ้าง
ครับ คือมันเป็น multi functional space นะครับผมที่สามารถทำอะไรได้หลายอย่าง
อ่าฮะ
ในแง่ของ kitchen ของเราเนี่ยฮะเรามี kitchen ที่ค่อนข้างที่จะเป็น multinational kitchen นะครับครัวเราค่อนข้างที่ใหญ่ อาหารของเราเนี่ยถึงแม้จะเป็นอาหารแบบโอเคเป็นอาหาร Asian แต่ว่าก็มี Asian ที่ผสมผสาน
อือฮึ
พวกแบบอาหาร European หรือว่าอาหารจาก cuisine จากที่อื่นมาอยู่ อย่างเช่นเราก็มีหนึ่งในอาหารเด็ดของเราจะเป็น fish taco นะครับซึ่งก็จะออกมาเป็นคล้ายๆกับเป็นอาหารเม็กซิกันนิดนึง แต่ว่าของเราเราใส่น้ำพริกหนุ่มเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มีไม่ว่าจะเป็นในแง่ของดีไซน์
ครับ
มันจะมีความผสมผสานความใหม่ความเก่าในแง่ของ diversity ของแต่ละชาติอยู่ด้วยครับ
อือฮึ
ผมบอกเลยว่าเราจะไม่ทำบุฟเฟ่เพราะว่าการที่มีบุฟเฟ่เนี่ยมันคือการ create food waste แล้วจริงๆการ create food waste มันก็คือ food cost ของเราเนี่ยแหละ แล้วก็แน่นอนการที่เรามี food waste แล้วเนี่ยเราจะเอาไปทำอะไรไปใช้อะไรต่อดี แล้วก็เอาไปทำมาเป็นปุ๋ยธรรมชาติที่มันจะสามารถมาปลูกผักต่อของเราไปได้ ซึ่งอันนี้มันก็เป็นผักออร์แกนิกสวนของเรา ตอนนี้เราสามารถที่จะแบนไม่ให้มี single use plastic ใน public area กับในห้อง คือ front of the house มีเลย เราต้องมาดูว่า back of the house ของเราตอนนี้ก็คือพวกในครัวบ้างใน canteen บ้าง เราทำยังไงให้มันไอ้ตรงนี้เนี่ยมันหายไปได้มากสุดเท่าที่ทำได้ ซึ่งอะไรพวกนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราก็อยากที่จะทำเรื่อยๆครับ
แล้วทำไมเราถึงเลือกเยาวราชเป็นจุดเริ่มต้นของการ launch แบรนด์อาศัย
มันยังคงความเป็นเอ่อเป็นเหมือนกับแบบเป็นกรุงเทพสมัยเมื่อตั้งแต่แบบ นึกออกไหมฮะแบบสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบปีมาแล้วหรือว่าห้าสิบ หกสิบปีมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของเรื่อง cultural ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของเรื่องอาหาร หรือว่าตอนนี้จะเป็นพวกแบบบาร์เก๋ๆใหม่ๆที่มันก็มีมาเยอะมากหรือจะเป็นซอยนานา หรือจะเป็นแถวตลาดน้อย หรือถ้าเป็นแถวท่าเตียนโอทาวพวกนี้มันเป็นอะไรที่สำหรับผมเนี่ยมันมันคือ true Bangkok back in the days อะเออแน่นอนคือการที่เราอยู่ในแง่ของย่านเยาวราชเนี่ยมันอยู่ระหว่าง ซี บี ดี ก็คือเป็นพวกแบบเมืองใหม่นะแล้วก็เป็น Old Town มันก็จะเหมือนกับแบบอยู่ตรงกลางเลย อยู่จุดกลางที่มันเหมือนกับแบบสามารถมี connectivity มี accessibility อะไรได้ค่อนข้างที่ง่าย การพึ่งพาอาศัยเนี่ยมันเป็นคอนเซ็ปต์ที่มันสำคัญ และการที่เราจะอยู่ด้วยแล้วก็ได้โตกับ community ของเราด้วยเนี่ยมันสำคัญมากนะครับผมเราได้ engage ร้านอาหาร ร้านอาหารข้างถนน เป็นพวก attraction ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของ art gallery เราทำเหมือนกับแบบเป็นวันที่ให้พนักงานของเราเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้าไปหาร้านพวกนี้ฮะร้านกาแฟร้านอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้เขาได้รู้ว่าแบบเออเฮ้ยอันนี้มันเป็น neighborhood ของเราที่เราควรที่จะภูมิใจ แล้วก็อยากที่จะนำเสนอให้กับลูกค้าต่างชาติมาเขาบางทีเขามาเขาก็จะมองบ้านเราแบบเป็นรวมๆจะไปกินอะไรก็ไม่กินผัดไทยไปกินต้มยำกุ้งแล้วกันทำอะไรก็ไปดูมวยแล้วกันไปอะไรอย่างเงี้ยที่มันก็เป็นภาพรวมๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าเป็นลึกละเรามาพูดว่าแบบเป็นภาพรวมไม่ได้ละเราต้องบอกแล้วว่าเนี่ยเราอยู่ไชน่าทาวน์ตอนนี้นะแถวนี้ district มันมีอะไรบ้าง มีจีนแคะมีจีนแต้จิ๋วมีฮกเกี้ยนมีอะไรที่มาต่างๆนานาแล้วแล้วก็อาหารของแต่ละ district เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง อันนี้เราก็ทำกับ expert นะฮะเรามีเป็น expert ที่เขาเป็น expert ของย่านไชน่าทาวน์จริงๆคือเขาเป็นผู้ใหญ่ที่มีหัวใจแบบวัยรุ่นมาก เขาจะรู้เลยว่าแบบเออเฮ้ย เดี๋ยวนี้มันมีอะไร cool ๆออกมาในไชน่าทาวน์เยอะมาก แล้วอะไรที่เก่าแก่แล้วก็สามารถเอามาเล่าเรื่องให้มันแบบให้มันแบบเหมือนกับแบบตื่นเต้นแบบน่าสนใจแล้วก็ทันสมัยได้อะมันเป็นอะไรที่แบบมัน amazing อะฮะแล้วคนที่เป็นคนไทยเองถึงแม้ผมเป็นคนกรุงเทพเอง แต่เราไม่ได้คุ้นเคยกับ area เนี้ยมันเหมือนกับแบบ ไปต่างจังหวัด หรือว่ามันเหมือนกับไปอีกประเทศหนึ่งเลยอะสำหรับผมเนี่ย แบรนด์เราก็เป็นแบรนด์ที่เหมือนกับอาจจะตอบสนองนักเดินทางรุ่นใหม่ ไม่ได้อาจจะเป็นเหมือนกับอายุที่ยังเด็กนะครับผมแต่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหนก็ได้ แต่ว่าอาจจะต้องการเดินทางในแง่ของการประสบการณ์ที่มันอาจจะแบบไม่เหมือนเมื่อก่อนนี้นะครับผมเราอาจต้องการหาอะไรที่มันมีความ authentic เยอะๆต้องการไปที่ที่มันมีความแบบเป็น local คำว่า experience เนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมาก แล้วเราก็ build โรงแรม concept เรา around the experience พวกนี้ครับสำหรับผมนะคือความใหญ่มันไม่ได้สำคัญมากอะทำยังไงให้หนึ่งเราเป็นแพลตฟอร์มที่ให้คนที่มาทำงานกับเราเนี่ยเขาได้โตไปกับองค์กรได้ เราทำยังไงให้เราสามารถสร้าง positive impact ให้กับกลุ่มเราๆพวกนี้ได้ pressure มันอยู่ตรงนี้มากกว่า ว่าเราทำยังไงให้ proof ของ concept เราเนี่ยมัน work
เป้าหมายของแบรนด์อาศัยอยู่ตรงไหนครับ
แน่นอนธุรกิจที่ยั่งยืนมันก็ต้องเป็นธุรกิจด้วย Social Enterprise กับ Charity แน่นอนมันไม่เหมือนกัน ผมคิดว่า Charity ยังไงก็ ก็มีส่วนหนึ่งที่สำคัญมากอยู่ในสังคมของเรานะฮะแต่ว่า Social Enterprise เนี่ยก็ต้องมีบทบาทที่สำคัญมากเหมือนกันนะฮะที่อยู่ในในในสังคมของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าการที่เรามาเป็น Social Enterprise เนี่ยเราต้องมองดูแล้วว่า profit เราคืออะไร purpose เราคืออะไร แล้วสองอย่างเนี้ยมันต้องไปด้วยกัน แล้วมันต้องไปด้วยกันให้ได้อันไอ้สิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ